ใจลูก
อืมอืมอืม
อืม
พี่ไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้จากปากผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุด
อืม
อืมอืม
อืม เหมือนคุณแม่เองก็ เกรงใจที่จะที่จะขอ
จบเลย
อืม ก็ต้องบอกว่าเข้มแข็งจริงๆนะคะเลี้ยงลูกมาได้สี่คน
พอพี่ตัดสินใจอยู่ต่อสองเดือน ก็มีโทรศัพท์มาจากทีมแมคเคนนะคะ จริงๆ โทรมา phone conference ที่เมืองไทยแล้วบอกว่าอยากได้กลับไปทำงานที่นู่น พี่แบบช่างอย่างรุนแรง พี่สุดท้ายพี่ก็บอกเห็นคุณยายเห็นคุณแม่แล้วก็บอกอ้าว คุณแม่บอกทำงานให้ฝรั่งมาเยอะ
อืม
ลองมาทำเมืองไทยบ้างลูก เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นคิดแต่เรื่อง ที่คุณยายคุณแม่
อืมอืม
พูด เราก็อ่ะลองอยู่ก็ลอง ปรากฏว่าในสองอาทิตย์ที่คนทราบว่าอยู่ก็ได้งานเลยอีก
อืม
งานอะไรบ้างอะคะตอนนั้น
ทำทำนิตยสารเป็นคอลัมนิสต์
อืม
แล้วก็ทำวิทยุเป็นวิทยากรประจำหลายคลื่นทำทีวี นะคะมีทำคอนเซปต์ให้รายการ
อืม
พี่ต๋อยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทหลายๆแห่ง
อืม
แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติที่ติดต่อตามมาสิบกว่าประเทศก็อยู่ได้เนาะแล้วก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนเฉพาะปริญญาโทอ๋อแล้วล่าสุดเปิดบริษัทอบรมค่ะได้
อืม ครับ
อบรม
สี่ปีแล้วชื่อบริษัทดรพิมพ์ and Associates
อบรมอะไรบ้างคะ
อบรมทางด้านที่ดังตอนนี้มากๆก็คือการเจรจาต่อรองเพราะพี่เป็น
อืม
เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็วิกฤต
อืม
นะคะเรื่องในวิกฤตทั้งหลายแล้วก็ leadership คือการเป็นผู้นำนะคะ team building อะไรประมาณนี้
คุณแม่อยากให้กลับมาอยู่คุณยายอยากให้กลับมาอยู่ใกล้แต่พอกลับมาอยู่แล้วเนี่ยก็ยังทำงานหนักอยู่อีก
ใช่
ทำงานเยอะอีกแล้วที่บ้านว่าไงบ้างฮะ
ไม่ว่าอะไรอะค่ะทำงานเจ็ดวันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าอืมมันมันอยู่ได้นะเราช่วยที่นี่เราก็มีงานทุกวัน อยู่ที่ไหนในโลกเพราะพี่มีสโลแกนอยู่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกคุณก็ทำประโยชน์ได้
อืม
จากตรงนั้นมาชีวิตดีเลยค่ะ
ทำใจได้เลย
ทำใจได้เลย
เห็นว่าที่บ้านเลี้ยงแบบฝรั่งเหรอฮะ
เห็นไหม
ก็ทำนองว่าหมายความว่าไม่ไม่มีการบังคับไม่มีการตีกฎเกณฑ์ไม่ก้าวก่ายไม่บอกว่าจะแต่งเมื่อไหร่จะ
ไม่ก้าวก่าย
อืม
อะไรยังไงแต่มีหวานล้อม
อ่า อ่า
อ่าเขาฉลาด
อ่ามีโน้มน้าวหวานล้อม
อันนี้ฉลาดอันนี้ฉลาด
อืมอืมอืม
ใช้จิตวิทยา
อืม
นินทาทางบ้านนะคะจริงๆแล้วควรจะไปฟังความจริงจากพี่ๆนะคะพี่ชายทั้งสามคนดีกว่าว่าเขาพูดถึงน้องสุดที่รักว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลย
พร้อมไหมครับ
รู้สึกภูมิใจครับเพราะว่าน้องสาวผมนะขอคุยหน่อยนะครับน้องสาวผมเป็นหนึ่งในห้าของโลกและเผอิญหนึ่งในห้าของโลกนี้อยู่ในประเทศไทยและเป็นคนไทยและเป็นน้องสาวผมครับอันนี้ต้องภูมิใจอยู่แล้วจบมาไม่ใช่ง่ายยากครับตุ๊กตาเป็นนักวิชาการนะครับและเป็นนักวิชาการอิสระและเขาก็สอนหลายมหาวิทยาลัยผมดีใจกับเขาครับที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก เราเราภูมิใจในซึ่งกันและกันนะฮะในครอบครัวเราเรายอมรับกันและที่สำคัญผมพูดได้เต็มปากพี่น้องเรารักกันและก็ไม่อิจฉากันเพราะฉะนั้นคำชมอาจจะออกมาในรูปอื่นครับในรูปการยอมรับก็ดีใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยตุ๊กตาได้มาเป็น Organer Guest นะครับของรายการ VIP นั่นหมายความว่าตุ๊กตาก็อีกครั้งหนึ่งที่สังคมได้หันมามองตุ๊กตาแล้วก็อยากให้ตุ๊กตาเชื่อเห็นไหมทำดีสักอย่างนะเดี๋ยวมันก็ได้ดีเองบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะเหมือนคลื่นนะฮะ ทำต่อไปอย่าท้อ
ตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้เหมือนเดิม ตั้งแต่เดินไปส่งเขาที่โรงเรียนจนถึงวันนี้ ภาพนั้นก็ยังอยู่ มีอะไรก็จะ คุยได้ทุกเรื่องทุกเวลาด้วยจะโทรกี่โมงยังไงก็ตาม มีเวลาเสมอสำหรับน้องคนนี้ครับ การที่เขาได้จบด็อกเตอร์มานะครับ หรือว่าการที่เขาได้ทำงานเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ความรู้สึกในการเป็นพี่เนี่ยก็คือห่วงอ่ะห่วงเพราะตุ๊กตาเป็นคนไม่แข็งแรงเท่าไหร่แล้วก็จะห่วงเขาว่าเขาได้พักผ่อนไหม งานวันนี้ทำเป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหมสนุกไหมวันนี้คุยกับใครวันนี้เขาก็จะเล่ามา โลกมันกว้างขึ้นอ่ะเวลาคุยกับเขาเยอะแยะไปหมดเนี่ยอธิบายดีมาก ไม่ไม่รู้อะไรก็กิ้งหาเขาก่อนอ่ะเขาจะอธิบายละเอียดยิบเลย ถ้าถามในความเป็นพี่เป็นน้องกันเขาเป็นน้องที่น่ารักมาก คือในความผูกพันกันสองคนนี่มันผูกพันกันมาก ไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตาม เขารู้สึกอะไรก็ตาม เรารู้สึกด้วย เรายินดีด้วย ก็ภูมิใจเมื่อตอนเด็กๆที่เวลาเขาบอกมา สอบได้ที่หนึ่งนะทำไอ้นี่ได้นะ ไอ้นี่ท็อปนะอะไรนะก็ยังเหมือนเดิมฮะ ความรู้สึกนั้นยังยังยังคงเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม นะ รักมากห่วงมากเสมอ
เราครอบครัวสี่คนเราสนิทกันอยู่แล้วนะครับ ทุกๆคนสนิทกันหมดนะฮะตุ๊กตาเป็นน้องคนเล็กอ่ะแล้วน้องสาวด้วยก็เป็นธรรมดาที่พี่ชายทั้งสามคนก็ ต้องเอ็นดูมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็จะได้ รับอะไรพิเศษกว่าชาวบ้านเขาบางทีเวลาที่เราเป็นงี้เราก็พูดยากนะฮะเหมือนไปเชียร์น้องตัวเอง แต่ในความเป็นจริงของตระกูลเรานะครับ เราค่อนข้างต่อสู้กันมาทั้งสี่คนเพราะฉะนั้นกับการที่เขาเก่ง เพราะการต่อสู้หรือการเก่ง เพราะว่ามีแม่เป็นแบบอย่าง หรือการเก่งที่เขาต้องเก่ง ผมว่าเป็นเรื่องปกติในครอบครัวเรานะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่สู้มากๆฮะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้อะไร เขาชัดเจนในการต่อสู้ของเขาดีมาก เราภูมิใจครับ เราทุกๆคนภูมิใจในตัวเขา เราทุกๆคน มองเห็นเขาเป็นสิ่งที่มีค่าในครอบครัว เราทุกๆคนมองเห็นว่าเขาเป็นสิ่งที่น่าทะนุถนอม เราสี่คนดูแลกันค่อนข้างดีอยู่แล้ว ฉะนั้นถามว่าเราภูมิใจในน้องเราไหม ภูมิใจมากครับ เขารู้อยู่รู้อยู่ตลอดว่าเราภูมิใจในตัวเขาจริงๆ
แหมสาม
เอ อสามหนุ่ม
สามหนุ่มแหมบอกสามหนุ่มสามมุมไม่นั่งคนละมุมนะต้องบอกว่า พี่ลูกตารู้สึกไงฮะที่พี่ๆเขาทั้งรักทั้งห่วงขนาดนี้
ก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่ามันอย่างที่ เล่าเมื่อกี้คือมันเหมือนกับตอนเรายังเด็กๆเลยอะ
อืม
มันผูกพันกันมากจริงๆที่บ้าน มันก็เลยแบบอย่างเงี้ย
มันยังมีภาพเดิมๆนะคะคือคือไม่รู้สึกว่าเราโตขึ้นยังมีภาพเดิม
ใช่มัน ไม่ไม่รู้สึกจริงๆในหลายเรื่องมันไม่รู้สึกเลยวันไหนไปเที่ยวด้วยกันครบ ทั้งสี่คนรวมทั้งคุณแม่ด้วยเนี่ยมัน มันรู้สึกโอ้โหแบบชีวิตมันเต็มอิ่มมันอิ่มเอม แล้วมันจะหนุกไปหมดเลยอ่ะ
อืม
พูดอะไรก็หนุกพูดอะไรก็ขำพูดอะไรก็มีความสุข
อืม
มันผูกพันกันแบบไม่มีทางที่จะมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกแบบ สั่นคลอนตรงนั้นได้นะที่บ้านจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืม ค่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ตุ๊กตาเนี่ยลองใช้วิชาความรู้ด้านการสื่อสารวัฒนธรรมระดับชาติวิเคราะห์ สถานการณ์เมืองไทยตอนนี้หน่อย
บางครั้งพอเราพูดละความจริงไป นะคะแล้วก็ ถ้ามันแรงด้วยเนี่ยคนก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราใจร้ายพี่แค่อยากบอกว่าจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนเก่งมาก ในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่าใน พิกัดของความสามารถในการปรับตัวนะคะในระดับโลกนะคะเราอยู่ที่ตรงกลางๆนั่นก็แปลว่าที่เราพูดว่าเราเดินสายกลางอะไรเนี่ยเราทำได้
อืม
นะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราอาจจะแรงไป นะคะบ้างเราอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรกันรุนแรงบ้างในความรู้สึกหลายๆกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ว่ามันจริงๆแล้วมันเกิดจากความ ที่คนเราอยากจะพัฒนาประเทศนั่นแหละพี่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าพี่อยากให้มันมาจากจุดที่พัฒนาประเทศในแบบของตนแล้ว
อืม
ยังรักกันพี่ขอให้คนไทยรักกันพี่ขอให้คนไทยปรองดองกัน นะคะไม่ว่า
อืม
ประเทศใดก็ตามถ้าคนในชาติไม่รักกันไม่ปรองดองกันอันตรายมาก
อืม
ถ้าถามว่าประเทศเราจะเป็นอย่างไรพี่บอกว่าคนไทยเก่งมากมีเยอะแยะมากมายคนไทยที่เก่งมากมายแต่ต้องรักกัน
และนี่คือสิ่งที่แขกคนพิเศษของเรานะฮะได้ฝากทิ้งท้ายไว้เป็นข้อคิดนะครับ VIP ต้องขอกราบอาจารย์ตัวโตให้กับความมุ่งมั่นทุ่มเทในสิ่งที่เธอรักและทำให้เธอนั้นเข้าใจมันอย่างถ่องแท้จริงๆนะฮะต้องขอเสียงปรบมือให้กับดรพิมพ์อุไรลิมปพัทธ์ครับ
ขอบคุณพี่ตุ๊กตาค่ะ
ขอบคุณค่ะเช่นเดียวกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ หมดเวลาอีกแล้วคุณทอง
ต้องเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับคืนนี้ VIP ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้